ผูกไว้กับระเบียงห้อง
ถักไป
เพื่อกันไม่ให้มันล้มเหมือนทุกๆที
ฟังหนังผีไป
ผมว่าผมมัดแน่นแล้วนะ แต่ก็เอะใจว่า ราวตากผ้าจะหลุดหรือเปล่า
ยามว่าง
ก็เลยรีบเปิดประตูห้อง แล้วเดินไปดูตรงระเบียง
ว่างเป็นถัก
ก็ปรากฏว่า เส้นลวดที่ผมผูกไว้มันขาด แล้วราวตากผ้าก็ล้มจริงๆ เสื้อผ้าที่ผมตากไว้ก็กระจัดกระจายเต็มพื้นไปหมด
ตั้งใจจะถัก เดรสลายสับปะรด
ผมสงสัยมากว่ามันเกิดอะไรขึ้น
จะเสร็จเมื่อไหร่น้อ
ก็เลยย้ายตำแหน่งราวตากผ้าไปไว้อีกฟากหนึ่ง จากด้านข้างเอาไปไว้ด้านหน้าของศาลพระภูมิ ในขณะที่ผมกำลังใช้เส้นลวดผูกราวตากผ้าอยู่นั้น จู่ๆ
โซ่สอง
ขวดน้ำที่ตั้งอยู่บนศาลพระภูมิ
พันหนึ่งควัก
ก็หล่นลงมาที่พื้น พอผมเห็นอย่างนั้น
ลงหนึ่งหลัก
ผมก็รู้สึกใจคอไม่ดี
โซ่หนึ่งพันหนึ่งควัก
ก็เลยรีบมัด
หลักที่สอง
แล้วรีบกลับเข้าห้องไป
โซ่หนึ่ง
พอผมเข้ามาในห้อง
พันหนึ่งควักหลักที่สาม
ผมก็มานั่งที่โต๊ะทำงาน
โซ่หนึ่งพันหนึ่งควักหลักที่สี่
สักพัก ผมได้ยินเสียงราวตากผ้าล้มลงอีก ผมก็เลยเดินไปดู
โซ่หนึ่งพันหนึ่งควัก
ปรากฏว่า
หลักที่ห้า
ราวตากผ้าก็อยู่ในสภาพปกติ
โซ่หนึ่งพันหนึ่งควัก
ไม่ได้ล้ม แต่เสื้อผ้ากระจัดกระจายเต็มพื้น
หลักที่หก โซ่หนึ่งพันหนึ่งควักหลักที่เจ็ด
ซึ่งตอนนั้นผมก็รู้สึกแปลกใจมากว่าเสื้อผ้ามันหล่นได้ยังไง
โซ่หนึ่งพันหนึ่งควักหลัก
ทั้งที่ลมก็ไม่มี
แปด
ผมก็เลยเก็บเสื้อผ้าขึ้นไปแขวนไว้บนราวเหมือนเดิม
โซ่หนึ่งพันหนึ่งควักหลักที่เก้า
จากนั้นผมก็เดินกลับไปที่ห้อง
โซ่สอง
พอถึงห้อง
ตอนนี้
ผมก็ถอดเสื้อผ้าเพื่อที่จะอาบน้ำ
เริ่ม ลูกสับปะรด
พออาบน้ำและทำอะไรเสร็จเรียบร้อย ก็นั่งทำงานตามปกติ
เก้าหลัก
ผมนั่งทำงานไปจนถึงเวลาเข้านอน พอผมนอนไปได้สักพักหนึ่ง
พันหนึ่งควัก
ผมก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคน
ลงสองหลัก
เดินผ่านห้องของผม
เป็นตัวขั้นลาย
น้ำหนักเท้าของมันหนักมาก จนได้ยินเสียง
พันหนึ่งควัก
ตึง ตึง ตึง
โซ่หนึ่งก่อนแล้วก็พันหนึ่งควักอีกสองหลักในตัวขั้นลายเดียวกัน แล้วก็โซ่สาม ลงที่ยอดสับปะรด ควักธรรมดาหรือ X พันหนึ่งสองสามโซ่สามพันหนึ่งควัก ลงที่ตัวขั้นลายสองหลัก ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง พันหนึ่งควักสองครั้งในตัวขั้นลาย ทำวนไปแบบนี้
Har du flera mindre lån, krediter och avbetalningar?
วนไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงช่วง
Att ha flera lån kan bli dyrt i längden.
เอว พอถึงช่วงเอว ก็จะขยาย
Samla dina lån med hjälp av Lendo och du kan spara pengar.
ให้
Just nu
เป็นกระโปรงบาน
bjuder vi dessutom på bankernas uppläggningsavgift på upp till 995 kronor när du tecknar ett samlingslån genom oss.
จะเสร็จเมื่อ ไหร่น้อ ถักไปเรื่อยๆ
Lendo.
ยามว่าง ทำไป ว่างเป็นถัก
แต่ตอนนั้นผมก็ไม่ได้คิดอะไร